สวัสดีครับ พบกับผม Simmim Studio กับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Reacher ยอดคนสืบระห่ำซีซั่น3 ในวันนี้เราเดินทางกันมาถึงใน EP สุดท้ายแล้วนะครับ แต่ก่อนจะไปรับชม ผมขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เปิดเรื่องมาที่ริชเชอร์ซึ่งตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าการซื้อขายอาวุธกันที่นี่เป็นแค่การจัดฉากควินได้วางแผนเพื่อหลอกล่อและเบี่ยงเบนความสนใจของตำรวจ แล้วใช้โอกาสในการจัดงานวันเกิดของเบคเพื่อซื้อขายอาวุธเถื่อน กลุ่มลูกน้องของควินเปิดฉากโจมตีเข้าใส่เจ้าหน้าที่ หวังที่จะกำจัดทุกคนรวมถึงเบคแต่โชคดีที่ริชเชอร์ได้เข้ามาช่วยไว้ทันเบคได้บอกกับริชเชอร์ว่าเขาเองก็ถูกควินหลอกมาที่นี่เหมือนกัน พวกมันซื้อขายกันที่บ้าน โดยมีงานเลี้ยงบังหน้า พร้อมกับจับริชาร์ดไว้เป็นตัวประกัน ดัฟฟี่และวิลลาโนเอวาที่ตามมาถึง จึงได้ถามกับเบคว่าควินนั้นเอาเทเลซ่าไว้ที่ไหน เบคจึงบอกกับดัฟฟี่ว่าเทเลซ่าถูกพาตัวมาเมื่อเช้า สภาพของเธอไม่ต่างอะไรกับคนที่ติดยา และในจังหวะนั้นเองริชเชอร์ก็ได้ยินเสียงแชทที่ดังมาจากด้านหลังเป็นลูกน้องของควินที่เหลือรอด และกำลังจะส่งข้อความเพื่อแจ้งสถานการณ์ให้กับควินทราบ แต่ริชเชอร์ก็ได้เข้ามาขัดขวางไว้ทัน และบังคับให้พิมพ์ข้อความอีกอย่างส่งไปให้กับควิน ตัดภาพมาที่บ้านของเบค ควินได้รับข้อความก็ถึงกับยิ้มด้วยความสบายใจ พร้อมกับพ่อค้าอาวุธที่ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงที่บ้านแล้ว เนียลี่ที่แอบตามพวกนั้นมา ก็ได้ติดต่อกลับไปหาริชเชอร์พร้อมกับรายงานสถานการณ์ให้กับริชเชอร์ฟังริชเชอร์จึงได้บอกแผนการที่จะลักลอบเข้าไปในตัวบ้าน โดยที่พวกเขาจะใช้รถบรรทุกสินค้าเพื่อตีเนียนเข้าไปในบ้าน และแอบเข้าไปในงานเพื่อช่วยริชาร์ดกับเทเลซ่า ส่วนพอลลี่ริชเชอร์จะเป็นคนรับจบเอง และเมื่อพวกเขาเข้ามาถึง พวกเขาก็ได้เริ่มแผนการ เบคจะเป็นคนนำพาดัฟฟี่และพรรคพวกแอบเข้าไปในงาน ส่วนริชเชอร์นั้นจะรอจัดการกับพอลลี่แล้วค่อยตามเข้าไปและเมื่อพวกของดัฟฟี่แอบเข้ามาถึงในตัวบ้าน พวกเขาก็ได้แบ่งหน้าที่กันเพื่อออกตามหาริชาร์ดและเทเลซ่า ส่วนเนียลี่จะปลอมตัวเป็นเด็กเสิร์ฟเพื่อหาโอกาสจัดการกับควิน ในระหว่างที่ทุกคนแยกกันออกตามหา วิลลาโนเอวาก็ดันบังเอิญไปเจอเข้ากับบอดี้การ์ด การต่อสู้เลยเกิดขึ้น ในขณะที่วิลลาโนเอวาเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เขาก็ได้อาศัยจังหวะบวกกับประสบการณ์ หยิบฝาชักโครกขึ้นมาแล้วฟาดเข้าไปที่หัวของมัน จนบอดี้การ์ดคนนั้นนอนแน่นิ่งไป ก่อนที่ริชาร์ดจะเปิดประตูเข้ามาเจอ ตัดภาพมาที่ริชเชอร์ ซึ่งตอนนี้กำลังดวลหมัดกับพอลลี่กันอย่างดุเดือด แต่ดูเหมือนว่าริชเชอร์นั้นจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบ เนื่องด้วยขนาดตัวที่เล็กกว่า แรงหมัดของริชเชอร์จึงแทบจะไม่สะทกสะท้านอะไรกับพอลลี่เลย พอลลี่กระหน่ำอัดริชเชอร์อย่างกับกระสอบทราย แต่ริชเชอร์เองก็ไม่ได้ยอมแพ้แต่อย่างใด ริชเชอร์หยิบคาดพรวนดินขึ้นมา แล้วบุกอัดพอลลี่คืน ก่อนที่ทั้งคู่จะเสียหลักตกลงไปที่ทะเล ริชเชอร์ได้ใช้ทักษะการต่อสู้ เข้าจู่โจมพอลลี่จนพอลลี่นั้นจมลงไปในทะเล ตัดภาพมาที่งานเลี้ยง เนียลี่ที่ตอนนี้ตามหาควินเจอแล้ว แต่ทว่าก็ดันมีหัวหน้าเด็กเสิร์ฟเข้ามาขัดจังหวะจนควินนั้นหลุดสายตาของเธอไปได้ ตัดภาพมาที่ริชเชอร์อีกครั้ง ริชเชอร์ได้กลับขึ้นมาที่ฝั่ง พร้อมกับสภาพที่ทุลักทุเล แต่เขาก็ถึงกับต้องเหนื่อยอีกครั้ง เมื่อพอลลี่ได้ตามหลังเข้ามาแบบติดๆ ริชเชอร์เลยรีบวิ่งมาที่ป้อมยาม และหันปืนเตรียมที่จะยิง แต่ด้วยความไวของพอลลี่ ริชเชอร์เลยถูกพอลลี่เล่นงานเข้าอีกครั้ง ในจังหวะที่พอลลี่หันปืนเข้าใส่ริชเชอร์แล้วทำการลั่นไก กระสุนปืนก็ได้ระเบิดย้อนเข้าใส่ตัวของพอลลี่อย่างจัง ริชเชอร์ได้ใช้ความรู้บนความฉลาด โดยการยัดกระสุนปืนกลับเข้าไปที่กระบอกปืน เมื่อพอลลี่ลั่นไกกระสุนจึงระเบิด จนพอลลี่นั้นต้องจบชีวิตลง ตัดภาพมาที่ดัฟฟี่ที่ตอนนี้ได้เจอกับเทเลซ่าแล้ว ในขณะที่ดัฟฟี่พยายามที่จะพาเทเลซ่าหลบหนี แนนเซอร์ก็ได้ขึ้นมาที่ห้องพอดี ในจังหวะที่แนนเซอร์เผลอตัว ดัฟฟี่ก็ได้แสดงตัวออกมา และหันปืนเข้าหาก่อนที่จะลงมือปิดฉากแนนเซอร์ สถานการณ์งานเลี้ยงในตอนนี้เต็มไปด้วยการสาดกระสุน ควินได้อาศัยจังหวะที่เผลอจัดการกับลูกน้องของแนนเซอร์และชิงเอาเงินเพื่อที่จะหลบหนี จนกระทั่งควินได้วิ่งไปเจอกับริชาร์ดพอดี ควินเลยจับริชาร์ดไว้เป็นตัวประกัน หลังจากนั้นควินก็ได้พาริชาร์ดขึ้นไปยังห้องของเบค และในจังหวะนั้นเองเบคก็ได้โผล่เข้ามาพร้อมกับหันปืนเข้าใส่ควิน แต่ทว่าปืนที่เบคหยิบขึ้นมานั้น มันก็ดันเป็นปืนของเล่นที่ริชาร์ดซื้อมาให้เบคเพื่อเป็นของขวัญวันเกิด และเมื่อความแตกเรื่องที่เบคนั้นถือปืนปลอม ควินก็ได้ลงมือจัดการกับเบคจนเขานั้นต้องจบชีวิตลง ตัดภาพมาที่ริชเชอร์ที่ตอนนี้ได้บุกเข้ามาในตัวบ้าน พร้อมกับลูกซองคู่ใจ และในจังหวะนั้นเองควินที่ตอนนี้พยายามที่จะหลบหนี ก็ดันวิ่งมาเจอเข้ากับริชเชอร์พอดี แต่ทว่าริชเชอร์ก็ถูกบอดี้การ์ดของควินเข้ามาขัดขวางจนควินนั้นรอดไปได้อีกครั้ง ควินรีบวิ่งออกมาที่หน้าบ้าน หวังที่จะขับรถเพื่อหลบหนี แต่ในจังหวะนั้นเองทัคคารอฟพร้อมกับลูกน้องก็ได้ขับรถเข้ามาดักหน้าควิน ก่อนที่จะถามว่าเงินที่ควินจะต้องคืนเขานั้นอยู่ที่ไหน และเมื่อทัคคารอฟไม่เห็นเงินที่ควินจะเอามาคืน พวกเขาเลยจะเอาควินไปแทน แต่ริชเชอร์ก็ได้ตามออกมาทัน และพูดภาษาเดียวกันกับทัคคารอฟเพื่อเจรจาขอตัวของควิน โดยที่เนียลี่ได้เอาเงินออกมาเพื่อแลกกับตัวของควิน เมื่อทัคคารอฟได้เห็นอย่างนั้น เขาก็ได้ส่งควินให้กับริชเชอร์ก่อนที่จะเอาเงินและขับรถกลับไป ควินที่ตอนนี้ถูกลูกซองของริชเชอร์จ่อหัวอยู่นั้น เขาก็ได้ถามริชเชอร์ว่าริชเชอร์นั้นเป็นใคร ริชเชอร์เลยบอกกับควินว่านายไม่จำเป็นต้องรู้จักชื่อฉันหรอก ให้รู้แค่ว่าเธอชื่อโดมินิกโค และเมื่อควินได้ยินชื่อนั้น ความทรงจำของเขาก็กลับมา และแล้วริชเชอร์ก็ได้ทำการลั่นไกใส่ควิน เป็นการจบความแค้นลงในที่สุด และเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างจบลง ทุกคนก็ได้แยกย้ายกันออกไปใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง ริชาร์ดเลือกที่จะขับรถออกไปใช้ชีวิตแบบที่เขาอยากจะใช้ ดัฟฟี่กลับมาใช้ชีวิตปกติแบบที่เธออยากจะเป็น วิลลาโนเอวาเกษียณตำรวจ และกลับมาอยู่กับภรรยาที่เขารัก ส่วนริชเชอร์เลือกที่จะขับมอไซค์และออกท่องเที่ยวพเนจรไปในรูปแบบของเขา และซีรีส์ก็ได้จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับการสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า Reacher ยอดคนสืบระห่ำซีซั่น3 เรื่องราวของสารวัตรทหารที่มีชื่อว่าริชเชอร์ที่ออกตามล่าพลิกแผ่นดินหาคนที่ทำให้ลูกน้องอันเป็นที่รักของเขาต้องตาย ซึ่งผมต้องขอบอกเลยว่าเป็นซีรีส์ที่มันและแนะนำให้ทุกคนนั้นต้องไปดู และสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไป และถ้าหากผิดพลาดประการใด ผม Simmim Studio ต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ Simmim Studio ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ